ทำการบ้านก่อนเริ่มดู Shadow and Bone หรือตำนานกรีชา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel PEEPO Plus สำหรับเรื่อง Plus Plus วันนี้นะคะ Peepo จะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักแล้วก็พาทุกๆคนไปสนุกกัน นั่นก็คือเรื่อง Shadow and Bone หรือชื่อไทยตำนานกรีชานั่นเองค่ะ Peepo รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยไม่ค่อย mass ในไทยเท่าไหร่ คือจะว่าไม่ค่อย mass ก็ไม่เชิงอ่ะ เป็นที่รู้จักในระดับกลางๆแล้วกันอ่ะปีโป้รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็นที่รู้จักมากกว่านี้ เพราะว่า Series อ่ะสนุกมากเลย ถ้าทุกคนนึกไม่ออกว่าตำนานกรีชาเนี่ย Series จะออกมาเป็นแนวประมาณไหนปีโป้อยากให้ทุกๆคนได้ลองนึกถึง The Witcher พอจะนึกภาพออกหรือยังว่า Series จะมา way ไหน นั่นแหละค่ะ คือมันมีเรื่องราวอะไรต่างๆ มากมายเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยขยายเป็นจักรวาลจักรวาลหนึ่งได้เลย เหมือนกับหนังสือที่มีมาค่ะ วันนี้พี่โป้ก็เลยอยากจะพาทุกๆคนไปทำการบ้าน รู้จักตัวละคร รู้จักสถานที่ รู้จักประวัติศาสตร์ต่างๆ ในเรื่องตำนานกรีชา ก่อนที่เราจะได้ไปดู Series กันนะคะ เชื่อว่า Series เรื่องนี้เนี่ยคงผ่านตาใครหลายคนมากเลยทีเดียว เพราะว่ายิง ad โฆษณาค่อนข้างจะบ่อยและซีซั่น2เพิ่ง stream ด้วยบน Netflix เพราะงั้นเราตามมารู้จักอะไรต่างๆ ใน Series เรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Shadow and Bone ตำนานกรีชา ดัดแปลงจากนวนิยายไตรภาคชื่อเดียวกัน จากปลายปากกาของลีบาร์โก แถมยังมีการ merge เนื้อหาจากนวนิยายจักรวาลเดียวกัน อย่าง Six of Crows เข้ามาผสมผสานในเนื้อเรื่องของ Series อีกด้วย
อย่างแรกที่จะมาพูดถึงเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงแผนที่ในโลกของกรีชากันนะคะ ซึ่งใน Series นั้นสถานที่ผู้คนประเทศ เขตแดน ทุกอย่างล้วนเกิดจากจินตนาการขึ้นมา เป็นเมืองที่ถูกสมมุติขึ้นมาทั้งหมด โดยสถานที่หลักที่ปรากฏใน Series นั้นคือดินแดนราฟกา ซึ่งจากประวัติศาสตร์นั้นมีการแบ่งประเทศออกเป็นสองฝั่ง คือราฟกาตะวันตกและราฟกาตะวันออก ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกนั้น คือเจ้าแห่งความมืดทำการสร้างแดนพยับเงาขึ้นมาขวางกั้นระหว่างตรงกลาง ความน่ากลัวของแดนพยับเงานั้น คือนอกจากในนั้นจะมืดมิดไร้ซึ่งแสงใด ๆ แล้ว ในนั้นยังจะมีสัตว์ร้ายอย่างโวคราคอยฆ่าเอาชีวิตเราไปอีกด้วย โดยราฟกาตะวันออกเป็นที่ตั้งของพระราชวังที่มีกษัตริย์อยู่ และยังเป็นที่เก็บตัวของเหล่ากรีชาอีกด้วย ส่วนราฟกาตะวันตกจะติดกับทะเลชายฝั่ง ซึ่งถัดออกไปไม่ไกลนักจะเป็นเมืองเคทดัมที่เป็นเมืองหลวงของประเทศเคิร์ชอีกด้วย ส่วนภาพรวมนั้นทางตอนใต้ของราฟกาติดกับประเทศชูฮัน คนชูฮันเนี่ยหน้าตาจะออกไปในทางเอเชียหน่อย ซึ่งนางเอกจะเป็นลูกครึ่งชูฮันราฟกา แต่หน้าเหมือนชูฮันซะมากกว่าทำให้คนราฟกานั้นมองเหยียดนางเอกไม่น้อยเลย อาจจะเป็นเพราะประเทศชูฮันนั้นทำสงครามกับราฟกามาตลอด ส่วนตอนเหนือของราฟกานั้นติดกับประเทศเฟยดา ซึ่งคนประเทศเฟยดาเนี่ยเชื่อว่าเหล่ากรีชานั้นเป็นแม่มด เป็นสิ่งชั่วร้ายที่ต้องกำจัดอะไรเทือกนั้น ต่อมาเรามาพูดถึงกรีชาใจความสำคัญของเรื่องกันดีกว่าค่ะสำหรับกรีชานั้นคือตำแหน่งของทหารที่มีพลังพิเศษ ที่ในเรื่องนั้นจะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งค่ะ ไม่ใช่เวทมนต์อย่างที่เราเข้าใจกัน กรีชาจะถูกค้นพบจากการทดสอบในวัยเด็ก เมื่อทดสอบและพบว่ามีความสามารถก็จะถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นกองทัพกรีชานั่นเอง กรีชาแต่ละคนจะมีความสามารถพิเศษต่างกัน โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ด้านใหญ่ๆ คือ 1. คาพารัลคิ ภาคีแห่งผู้ควบคุมความเป็นและความตาย มีความสามารถในการลงมือฆ่าหรือเยียวยาชีวิตได้โดยไม่ต้องใช้มือสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการสลายหรือซ่อมแซม การบดหรือทำลายหรือฟื้นฟูอวัยวะ หรือแม้แต่การควบคุมชีพจรก็ด้วย ชุดประจำภาคีนี้จะเป็นสีแดง และผู้ที่อยู่ในภาคีนี้ก็คือ นักรบพลังจิต ผู้ได้รับการฝึกเพื่อเป็นนักฆ่า และผู้เยียวยา ซึ่งได้รับการฝึกฝนทักษะในการรักษาและฟื้นฟู ต่อมานะคะ Ethereal คิ ภาคีแห่งผู้เรียกพลัง สำหรับกรีชากลุ่มนี้เนี่ย เป็นผู้สามารถแปรสภาพและควบคุมธาตุต่างๆได้ ชุดประจำภาคีนี้เป็นสีน้ำเงิน ผู้ที่อยู่ในภาคีนี้นั้นประกอบด้วยผู้เรียกวายุ ซึ่งสามารถเพิ่มหรือลดระดับความดันอากาศและอุณหภูมิเพื่อเรียกพายุได้ ผู้เรียกอัคคี สามารถนำธาตุในอากาศที่ติดไฟได้มาใช้ในการควบคุมไฟ และสุดท้ายผู้สร้างคลื่นน้ำ ซึ่งสามารถควบคุมน้ำและดึงความชื้นจากบรรยากาศมาใช้ได้ กรีชากลุ่มต่อมานะคะ Material Ki ภาคีแห่งนักประดิษฐ์ ชุดประจำภาคีนี้นะคะเป็นสีม่วง ผู้ที่อยู่ในภาคีนี้ก็คือดูราส ผู้สามารถควบคุมสสารที่เป็นของแข็งได้ เช่น โลหะ ไม้ หิน และผ้า แต่ใน Series เราจะเห็นดูราสใช้พลังเพื่อควบคุมแค่โลหะเท่านั้น และอัลคิมีผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมสารเคมี รวมถึงการทำผงดินระเบิดและยาพิษ นอกจากสีของชุดแล้วเนี่ย ในชุดยังจะมีลายปักต่างๆ ที่แสดงถึงความสามารถของกรีชาคนนั้นๆอีกด้วย อีกทั้งชุดยังเป็นผ้าที่กันกระสุน เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมเพื่อสงครามตลอดเวลาจริงๆ ส่วนกรีชาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ จัดอยู่ในประเภท Ethereal Ki หรือภาคีผู้เรียกพลังนะคะ แต่จะเป็นพลังที่หายากมากๆ อย่างผู้เรียกเงาและผู้เรียกสุริยะ มาถึงความพิเศษอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นใน Series นี้ดีกว่าค่ะ กับการหยิบเอานวนิยาย Six of Crows เรื่องราวในจักรวาลกรีชาที่เป็นภาคแยก Spin-off เข้ามารวมเป็นเรื่องเดียวกันกับตำนานกรีชาด้วย Series จะเล่าเรื่องในรูปแบบ2ไทม์ไลน์นะคะ คล้ายๆ The Witcher เลย จะเล่าในฝั่งของกรีชาไปพร้อมๆกับฝั่ง Six of Crows นะคะ ซึ่งการเล่าเรื่องเนี่ยจัดว่าเล่าดีเลยค่ะ มีความซับซ้อน มีลูกเล่น แต่ดูง่าย ดูแล้วเข้าใจได้แบบง่ายๆเลย และถึงแม้ว่า Series จะเล่า2ไทม์ไลน์ไปพร้อมๆกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้แก่นเรื่องหลักนั้นเสียไปเลยแม้แต่นิดเดียว ฟังรายละเอียดเท่านี้ก็น่าจะพอทำให้จับทางการดู Series ถูกแล้ว เพราะงั้นปีโป้ขอเชิญให้ทุกๆคนไปสัมผัสความสนุก และเรื่องราวต่างๆที่ซ่อนอยู่ภายใน Series อีกมากมาย วันนี้ที่ Netflix เลยนะคะ
วันนี้ซีซั่น2 stream แล้วทาง Netflix เลย ใครมีความเห็นอะไรอยากติชม อยากแนะนำหรืออยากให้เราพูดถึงหนังและ Series เรื่องไหนอีก แนะนำให้เม้นต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บข้อมูล เข้าไปศึกษา เข้าไปชม Series และหนังเรื่องนั้นๆ ก่อนจะมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ชมกันค่ะ ไม่พลาดทุกความสนุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ดูคลิปสนุกๆ จาก Peepo Plus กันนะคะ